แล้วตัดลงมาอย่างเงี้ย
เอาแบบนั้นเลยเหรอ
เอาแบบนั้นเลย
มันเจ็บนะ
โถพี่ความเจ็บอย่ามาคุยกับผมพ่อผมนี่เข็มปักนี่ทะลุอกเลย
ไม่เป็นไร
ตายตายตาย
แล้วมาคุยทำไม
แต่นั้นเขาเข็มใหญ่
เข็มอะไรอะ
เสาเข็ม
อ๋อไปนอนปั้นจันหรือเปล่าที่ร่วงมาทับอ่ะ
ครับพี่หนุกนาน
นี่ไม่เคยเลยตัวสะอาดมาเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับพี่
ไม่เคยสักอะไรเลยวะ
ไม่เคยเลย
ไหนดูดินี่สักลายอะไรมาเนี่ย
อ๋อนิดลายแตก
อ๋อ
ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่สักกบให้เลย
ไม่เอากบเอายากูซ่า พี่ ตลกผมปะเนี่ย
พี่ไม่ได้ตลกกับมึง
สักไปถอดโชว์หญิงใครจะมาเกงขามสักกบ
สักกลบสักกลบลายหน้าท้อง
ไม่บอก
เออสักกบไปเดี๋ยวเวรนี่ก็กระโดดทั้งวันเอาลายนี้แน่นะ
ครับพี่
ครับ
เลขที่ออก
น้อง ไม่ใช่รหัสกองสลาก
เสียงมันคุ้นนะพี่
นะ
เลขที่ออก
เอาดีๆนิ่งๆนิ่งๆเพื่อนดึงหนึ่งตึงๆนะ
ครับพี่ ครับพี่ โอ้โห
เคลียร์ลายก่อน
พี่พี่ พี่ ไม่เอาแขนยาวแล้วเอาแขนสั้นพอ
แล้วแดดแรงนะ
ไม่เอาขี้ร้อนอยากเป็นผู้ชายผิวแทน
เอาแค่นี้พอนะ
แค่นี้พอพี่ พี่ พี่ โอ้ยยืนชัดมากเลย
เฮ้ยอะไรของหนูเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
เอาแล้วจะเอาอะไร
เอาเสื้อกล้ามเลย
เออยากุซ่าบ้าบอเลยใส่เสื้อกล้าม
ขี้ร้อนไง
เสื้อกล้ามต้องเปิดตรงนี้เปิดท้องขึ้นหน่อย
ได้พี่
เดี๋ยวพี่เอาตรงเอาตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะ
ได้ได้
เอาฐานเสื้อไปก่อนแล้วขึ้นไปบนนี้แล้วค่อยพาดลงมา
โอเค เสื้อกล้ามอะไรมาครึ่งตัวไม่ใช่เสื้อครอปเสื้อกล้ามก็มันก็ลงไปเลย
ก็เดี๋ยวมึงยืนมันก็ไหลลงมาแล้ว
โอ้โห พี่
ไอ้น้อย
ไม่เอาแล้วเสื้อกล้าม
แล้วจะเอาเสื้ออะไร
เกาะอก
แล้วมันจะไปสวยได้ไงอะ
สวยดิพี่เดี๋ยววันหลังค่อยมาเติม
เอางั้นนะ
เกาะอกเลย
มันเริ่มจากฝั่ง
ค่ะ
อุ้ย
อันนี้ร้านพี่แวนปะคะ
อ๋อสวัสดีครับใช่ครับ
พอดีหนูอยากสักมากเลยค่ะแต่ว่าไม่ได้นัดไว้ได้ไหมคะ
โอ้ขาวๆเงี้ยสักขึ้นเลยลูกสักขึ้นเลย
เอ้ย
โอ้ไม่ต้องสักก็ขึ้น
น้องอยากจะลึ่งกับลูกค้าพี่
อะไรอะครอบครู
เอากลับไปก่อนเลยไปกลับไปก่อนเลย
กลับทำไมล่ะพี่
เอามันก็เจ็บไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้เสื้อสูทเลย
สักเกาะอกอะ
ใครสักเกาะอกพี่ก็บ้าสักเสื้อสูท
เอาเมื่อกี้ยังบอกเจ็บอยู่เลย
เจ็บอะไรโอ้เดี๋ยวมันตีปาก
เอางี้เอางี้
เดี๋ยวพอพี่สักเสร็จน้องมาสักเดี๋ยวพี่สักสแลกต่อน้องอีกที
ถ้าสักอย่างนี้
นี่พี่สักทั้งตัวเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะพี่สักทั้งตัวได้สบายสบายเลยนะนี่พี่เคยสักมาสามรอบแล้วพี่ไปลอกหนังออกสักใหม่
เอา โทษที
ครับครับพี่
เอาเป็นคอเต่าแล้วกัน
มีคอให้สักกับพี่ครับ
นี่ไงก็มันจะได้เห็นไงรู้ไง
อ๋อนี่พี่
จะเจ็บหรือเปล่า
โอ้โหเจ็บอะไรอ่ะ
อ่ามา
อย่าพูดคำนี้กับผมนะไม่มีเจ็บ
คอเต่าโอเค
นี่พี่ไม่เจ็บเหรอคะ
โอ้โหน้องพี่บอกเลย ไม่เจ็บ
พี่ยอมสักทั้งตัวไม่เจ็บเลยเหรอคะ
ไม่รู้สึก
ไม่แล้วแล้วนี่พี่สักลายไหนคะ
ฮะ
สักลายไหนคะ
ลายกระหนกมั้ง
พี่ทนได้เหรอคะ
เออ
พี่รู้สึกไงบ้างคะ
สบายสบาย เหมือนมดกัด
มดตัวเท่าไหร่คะ
ทั้งหลัง
พี่ไม่เจ็บจริงๆเหรอคะ
อ๋อ ฮะ โอ้ยอะไรนะ
พี่ไม่เจ็บเลยเหรอคะ
เจ็บอีเนี่ย